เพจหนึ่งเพจจำเป็นต้องมีแอดมินหลายคน ทำไมสร้างเงินในอากาศถึงบอกแบบนี้ ไม่เห็นจำเป็นเลยส่วนมากก็ใช้อยู่เพจเดียว สร้างเงินในอากาศเห็นปัญหานี้บ่อยมากๆช่วงนี้ เพจใหญ่ๆโดนแฮ็ก อยู่ดีๆก็เข้าเพจของตัวเองไม่ได้ โดนแฮกเกอร์ที่ไหนก็ไม่รู้แฮ็กข้อมูลระบบของตัวเองไป แล้วก็เปลี่ยน password เข้าไม่ได้ ทีนี้เราก็เข้าไปใช้งานเพจของเราไม่ได้ละ แต่ถ้าเรามีเฟซสำรองเอาไว้เป็นแอดมินเพจ เราจะสามารถเข้าไปในเพจหลักของเราได้หากเฟซของเราโดนแฮ็ก หากเรามีเฟซสำรองของเราเป็นแอดมินเอาไว้ เราจะสามารถเข้าไปเตะเฟซหลักของเราที่โดนแฮ็ก ออกไปจากเพจของเราได้ทันที ไม่ต้องมานั่งยุ่งยากเปลี่ยน password กู้ระบบ บางทีเพจเล็กๆอาจจะมองว่ามันไม่สำคัญนะคะ แต่สำหรับเพจใหญ่ๆแล้ว รายได้ต่อเดือนไม่ใช่น้อยๆเลยนะ บางคนกู้ระบบเอาเพจคืนมาไม่ได้ ก็ต้องมานั่งเปิดเพจใหม่เริ่มต้นกันใหม่ รอบคอบไว้ดีที่สุดค่ะ สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้